ล้มอีกเจ้า ธนาคารยักษ์ใหญ่ในสหรัฐจะถูกสั่งปิด หรือว่า Bitcoin คือทางออก หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐครับได้สั่งปิดธนาคาร Republic First Bank ครับ ซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์แบงก์ล้มครั้งแรกครับของประเทศนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยหลังจากข่าวดังกล่าวปล่อยออกมาครับ ราคาของ Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตก็ได้ร่วงลงเล็กน้อยครับ นักเทรดคริปโตใช้ชื่อว่า Pillage Capital ครับ การล้มของธนาคาร Republic First Bank นั้นถือเป็นข่าวดีสำหรับตลาดคริปโตนะครับ ขณะเดียวกันครับ Marius Martoxan นะครับ ซี อี โอ ของ Project Sage ครับ ได้กล่าวว่าอีกธนาคารหนึ่งได้ล้มละลายลง และนั่นคือ Republic First Bank ใช่เลย ผมคิดว่าผมจะอยู่กับ Bitcoin ต่อไป ก็เมื่อ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะครับ หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐครับได้สั่งปิดและก็เข้ายึดธนาคาร Republic First Bank ครับ แล้วก็ทำการแต่งตั้ง เอฟ ดี ไอ ซี เป็นผู้ดูแลสินทรัพย์ของธนาคารที่ล้มละลายดังกล่าวนะครับ ธนาคาร First Republic First Bank นี่นะครับมีสินทรัพย์รวมประมาณ หกพัน ล้านดอลลาร์ แล้วก็มีฝากรวม สี่พัน ล้านดอลลาร์นะวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ แม้ว่าธนาคารทั่วโลกครับจะเจอกับวิกฤตต่างๆ แต่ราคาของ Bitcoin กลับร่วงลงเล็กน้อยครับในแต่ละครั้งที่มีข่าวออกมา ปัจจุบันครับราคา Bitcoin ร่วงลงมาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ครับ ในขณะที่ Ethereum ก็ร่วงลงมา ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับ ข่าวล่าสุดของธนาคาร Republic First Bank ครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงที่อุตสาหกรรมการธนาคารเผชิญกับความยากลำบากครับ โดย เอฟ ดี ไอ ซี มีรายงานนะครับว่ามีธนาคาร ห้า แห่งครับในสหรัฐอเมริกาครับที่ล้มละลายในปี สองพันยี่สิบสาม ธนาคารกลางสหรัฐครับได้ตัดสินใจปิดธนาคาร Signature Bank ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ครับ โดยให้เหตุผลนะครับว่าเพื่อป้องกันเศรษฐกิจแล้วก็อ้างถึงความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงและการเติบโตของธนาคารนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นหลังจากที่ธนาคาร Silicon Valley Bank นะครับถูกปิดนะโดยหน่วยงานกำกับดูแลและเกิดขึ้นหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่ธนาคาร Silvergate Bank ครับซึ่งเป็นธนาคารที่รองรับการทำธุรกรรมด้วยคริปโตประกาศปิดกิจการนะครับ เราจะเห็นครับว่าตอนนี้ธนาคารต่างๆก็เริ่มที่จะ ปิดตัวลงเรื่อยๆนะครับจะใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับเพราะว่าอาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะจากเรื่องของเอ่อภาวะเศรษฐกิจต่างๆด้วยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของเทคโนโลยีการเงิน มันจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของการเปลี่ยนแปลงของโลกนะฮะที่จะมีของใหม่มาแทนของเก่าและของเก่าเขาก็ค่อยๆตายลงไป เพียงแต่ว่า การที่บางทีเราตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยหรือเรากำลังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะจริงเหรอหรือว่ามันจะเดือดร้อนเราไหมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนเองอาจจะไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจครับในการเปลี่ยนแปลงต่างๆเพราะมนุษย์ก็จะมีอยู่ประเภทหนึ่งกันนะที่ไม่ชอบเรื่องการเปลี่ยนแปลงชอบรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไปตลอดแหละมันจะไม่เปลี่ยนเลยทั้งที่จริงแล้วทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่พยายามปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอผมว่าถือว่าเป็นข้อดีนะครับอย่างตอนนี้ในบ้านเราเองเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกลต.เข้ามาด้วยนะอย่าลืมนะฮะว่ามีการ <coughs> เข้ามาควบคุมในเรื่องของ cryptocurrency ต่างๆด้วยยังไงก็จับตาดูให้ดีนะครับใครจะเข้ามาเทรดคริปโตอะไรก็ตามก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วก็อาจจะต้องรู้จักการใช้ วี พี เอ็น หรือว่า ลองศึกษากฎต่างๆให้ดีนะเพราะว่าอาจจะกระทบได้เช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามข่าวสารของ Bitcoin นะฮะได้เลยที่นี่ทุกวันนะครับผมจะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันด้วยหรือว่าข่าวสารเกี่ยวกับกระดานคริปโตในไทยถ้ามีอะไรอัปเดตนะผมจะมาพูดให้ฟังนะครับผมเจอกันได้ครับกับ BitcoinCrazy ครับบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวัน แปดโมงเช้า ตามเวลาประเทศไทยครับที่นี่ THAITOWN channel ครับคอนเทนต์ดีเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับผมเพราะทุกที่มีคนไทย คุณสามารถที่จะ support กันครับง่ายๆเลย อย่างแรกกด Subscribe ก่อนติดตามคลิปทุกคลิปไว้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปเพื่อนๆเติมกำลังใจให้การผ่านทาง True Money Wallet นะครับที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยง่ายๆเลยเท่าไหร่ก็ได้ทำได้ง่ายๆนะครับหรือถ้าเกิดว่าเห็นปุ่มจอยกดปุ่มจอยก็ได้เป็นสมาชิกรายเดือนแต่ถ้าไม่เห็นก็ True Money Wallet นะครับผมส่วนใครอยากเทรด cryptocurrency นะครับและนี่คือหนึ่งเจ้าที่ถูกพูดถึงในประเทศไทยมากๆเลยตอนนี้นะฮะคู่กับ Binance เลยกับ Bybit นะครับเจ้านี้เลย เป็นผู้ให้บริการหนึ่งในห้าของโลกครับใช้งานง่ายคนใช้งานเยอะ แล้วก็ปลอดภัยสูงมากนะครับ ใครสนใจอยากจะสมัครอยากได้ reward อยากได้สิทธิพิเศษต่างๆมากมายสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับสมัครกันไปก่อนใช้ไปก่อนถ้ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเดี๋ยวค่อยปรับตัวอีกทีก็ได้หนึ่งนะครับ ค่อยว่ากันสมัครกันได้เลยนะฮะใต้คลิปนี้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ